ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัว เอ็ม พี วี รถหรู Luxury อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันเพื่อนค่ะ คันนี้ได้สีแดงพิเศษสวยๆเลยนะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด พิเศษเพียง สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนเพียง สามหมื่นแปดพัน สำหรับ Alphard เอส ซี Package นะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินล้วนนะคะ ได้สีแดงสวยๆทุกคน ให้ชมกันก่อน ให้ชมกันก่อนนะคะ คันนี้จอดอยู่ที่บ้านสวนชลบุรีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ไกลจะบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะ จะซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ เราดูแลให้ได้หมดเลย กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เห็นแล้วใจละลายไหมคะ ออกรถก็พลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ วันนี้อาจจะอยู่กันในมุมในร้านนะทุกคนรถเยอะมากๆ แต่พยายามจะรีวิวให้ดูกันนะคะ กระจังหน้าหล่อ Transformer ได้ชุดไฟหน้านะ ไฟโปรเจคเตอร์หลายลูกมากๆ daylight ให้ครบชุดนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ชุดไฟสวยๆตัดหมอกมาให้ด้วย จัดล้อที่เป็นแบบสวยๆเดิมๆไว้ให้นะคะ พร้อมยางคุณภาพดีโตโย เป็นยางชุดใหม่ให้เพื่อนๆกันนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ปลายกระจกนะคะ น้องเป็นรถที่จะบอกว่างานดีสวยกริบมากๆ ให้ดูนะคะ ประตูสไลด์เปิดปิดซ้ายขวาเลยนะ นั่นคือบรรยากาศด้านในนะคะ ทุกอย่างคือทั้งสวยหรู luxury มากๆ เห็นเอาผ่านแล้วแบบว่าว้าวนะคะ ทุกคนดูสิ นี่จ้ะนะคะ ได้รถบ้านเดิมๆ คุณภาพดีๆ กล้องหลังมีให้พร้อมใช้ เซ็นเซอร์พร้อมทำงาน ประตูท้าย เปิด manual ปิดไฟฟ้านะคะ และนี่คือด้านหลังที่เป็นชุดไฟ แอล อี ดี ทุกคนค่ะ สวยมากๆคันนี้ สีแดง เดิมๆ โรงงานนะคะ ให้ดูกันสำหรับเบาะนะคะ ภายในนี่จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ เราเรียกกันว่า butterfly ก็ได้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสี่ที่นั่งนะคะ บันไดสวยๆ พร้อมไฟ ambient ดูสิคะ luxu สุดๆ หลังคานะคะ มีในส่วนของซันรูฟให้สองตอน จอตรงกลางมีให้นะคะ สามารถปรับแสงปรับคุณภาพแอร์นาโนด้านในได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศในรถกัน รถสวยหอมมากๆนะคะ ลองขึ้นไปนั่งแล้วรู้สึกว่า ว้าว อยากเดินทางไกลเลยอ่ะทุกคน นี่ค่ะ จอขนาดใหญ่มากนะคะ ต้องซูมเอาให้ดู นี่ค่ะจะได้เห็นกันชัดๆนะ จอใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ยังเปลี่ยน color ได้เห็นไหม เปลี่ยน color นะคะ บรรยากาศภายในห้องโถงในรถได้ด้วยนะคะ วันนี้วันอะไรเพื่อนๆ วันนี้วันอังคารไหม อังคารสีชมพู นะคะ จัดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในโซนของคนขับนะคะ คนขับเขามีออปชันอะไรบ้างนะจ๊ะ ที่จะให้เพื่อนๆได้รองรับการใช้งานขณะขับรถกันนะคะ Alphard เอส ซี Package ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนค่ะ ได้ชุดเบาะไฟฟ้าอีกหนึ่งคู่ด้านหน้านะคะ เป็นเบาะนิ่มๆ นุ่มสัมผัสสบาย ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function ตกแต่งลายหินอ่อนนะทุกคน สวยมากๆเลย ปุ่ม Push Start อยู่นี่นะคะ ทุกระบบพร้อมใช้งาน Cruise Control อยู่นี่นะคะ ควบคุมรถในเลนนะคะ เว้นระยะจากคันหน้าให้ด้วย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งไป เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถตู้ที่ใช้เดินทางกันบ่อยๆนะคะ นี่จอตรงกลางเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ช่องแอร์ใหญ่ๆเลยนะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยนะคะ ตรงแอร์ดิจิตอลตรงนี้ค่ะ เกียร์นะคะ ดีไซน์สวยๆ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ปรับอุณหภูมินะคะของตัวเบาะที่คนขับและนั่งด้านข้างได้ด้วยนะ และนี่คือรถที่ราคาประหยัดนะคะ จากป้ายแดงไปนะคะ น่าจะเป็นประมาณล้านห้าทุกคน วันนี้คุ้มกว่าไหม ได้ปียี่สิบเอ็ดวิ่งไปแค่ไม่ถึงแสนนะคะ หายไปอ่ะ เป็นล้านล้านเลยวันนี้นะคะ จัดมาให้ Alphard เอส ซี Package นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ออกรถวันนี้นะคะ จบทุกอย่างนะคะ ได้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ รถใหญ่แบบนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า ถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอเค สนใจติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยดูแลให้ฝากกันกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Alphard สีสวยๆ พิเศษแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ rare item มากๆค่ะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ